สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเด้อครับผมนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC เตือนแพรวพราว ถ้ายังทำแบบนี้ ระวังจะไปไม่รอด เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับก็คือว่าแบบนี้นะครับก็คือก่อนหน้านี้นะครับที่ทางคุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับพี่น้องก็คือเป็นประเด็นในการขายแหนมนั่นแหละครับพี่น้องกับทางป้าแจ๋วนะครับซึ่งเป็นแหนมตุ้มนะครับพี่น้องแพ็คละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ประเด็นนะครับก็คือ มี FC นะครับพี่น้องเพิ่นได้เข้าไปเตือนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมซีสรุปให้ฟังนะครับคร่าวๆว่าทาง FC เพิ่นเข้าไปเตือนแบบใดนะครับซึ่ง FC ท่านนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็คือเฮ็ดแหนมขายคือกันนะครับเพิ่นก็เลยมาเตือนด้วยความหวังดีนะครับก็คือประมาณว่า แหนมนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นบอกว่าถ้าตามท้องตลาดทั่วไปนะครับขนาดที่ทางป้าแจ๋วเฮ็ดนะครับก็คือถ้าตามตลาดทั่วไปมันก็สิเป็นสิบบาทหรือว่าประมาณยี่สิบบาทประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าของป้าแจ๋วนี่ขายอยู่ที่ แพ็คหนึ่งมีอยู่หกอันนะครับพี่น้องนะครับรวมส่งแล้วก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทซึ่งทาง FC ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าแหนมมันเป็นสินค้านะครับที่ผู้บริโภคนะครับก็คือเข้าถึงง่ายบ่ได้เป็นสินค้าที่แบบว่าหาซื้อยากประมาณนี้นะครับเพิ่นบอกว่าแรกๆนะครับก็คือมันก็สิขายได้อยู่แล้วนั่นแหละเพราะว่า FC เพิ่นก็อุดหนุนแม่นบ่ครับก็คืออยากซื้อชิมอยากซื้อกินอยากอุดหนุนประมาณนี้นะครับพี่น้องแต่ถ้ามองกันในระยะยาวแม่นบ่ครับพี่น้องถ้าราคามันแตกต่างกับทั่วไปหลายจังซี่นะครับ มันสิไปบ่รอดเด้ประมาณนี้เนาะครับที่เพิ่นได้เข้ามาบอกได้เข้ามาเตือนว่าถ้าเป็นระยะยาวไปนะครับ ก็คือถ้าราคามันแพงหลายนะครับมันก็สิขายบ่ได้คือแรกๆเด้ประมาณนี้นะครับตอนนี้เพิ่งเปิดตัวเพิ่งเฮ็ดใหม่มันก็สิขายดีขายได้ตามปกตินั่นแหละครับประมาณนี้นะครับทาง FC เพิ่นก็เลยเข้ามาเตือนนะครับแต่ที่นี่แน่นอนล่ะครับพี่น้องนะครับในเมื่อมีคนตินะครับก็ต้องมีคนชมสำหรับ FC นะครับที่เพิ่นซื้อกินที่เพิ่นมีกำลังซื้อเพิ่นก็บอกว่ามันก็เป็นราคาปกตินะราคานี่ก็จับต้องได้นะครับ พร้อมกับฟาดกลับว่าถ้าบ่มีปัญญาซื้อกินนะครับพี่น้องขออภัยก็บ่ต้องกินนะครับก็เลื่อนผ่านไปประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่าอีกนะครับต่อเนื่องอีกเพราะว่า FC หลายๆท่านก็มองว่าราคานี้มันแพงเกินไปไหมนะครับแหนมตุ้มนะครับหกอันนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนอกเหนืออื่นใดล่ะครับพี่น้องเวลาเพิ่นขายเพิ่นก็บอกราคาชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าราคาเท่านี้เท่านี้รวมส่งเท่านี้นะครับส่วนที่เหลือก็อยู่ที่ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคนะครับสิพอใจนะครับหรือว่าบ่พอใจถ้าพอใจเพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็สั่งประมาณนี้เนาะครับพี่น้องผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับซึ่ง FC บางท่านถึงขั้นโยงไปใส่กับแคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมพุ่นเด้ครับพี่น้องว่าเห็นทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขายแคบหมูได้ยี่สิบล้านก็เลยอยากเฮ็ดคือกันบ่ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับกลับไป แซ่บไปว่ากันอีกนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ